สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการเล่าหนังสือจิตวิญญาณเล่มหนึ่งซึ่งผมชอบมากๆในปีนี้เลยนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า หนึ่งคนห้าชีวิต หรือชื่อภาษาอังกฤษ Five Lives Remembered เขียนโดย dolores cannon เป็นผลงานการแปลและตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Seed of Love โดยหนังสือ หนึ่งคนห้าชีวิต เป็นหนังสือแปลคุณภาพเล่มที่ 3 ของ Seed of Love สำนักพิมพ์เล็กๆ ที่จัดหาหนังสือที่มีคุณค่ามากมาย เพื่อนำเสนอเรื่องเหลือเชื่อที่คนไทยเราอาจจะคุ้นเคยกันดี แต่อาจจะไม่ค่อยเชื่อกันนัก จากคำสอนของศาสนาพุทธที่เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด และเรื่องของชาติภพ ก่อนที่จะเล่าหนังสือเล่มนี้ ขอเล่าถึงหนังสือสองเล่มก่อนหน้าที่ Seed of Love ได้ตีพิมพ์ขึ้นมา เพราะทั้งสองเล่มนี้เป็นหนังสือในดวงใจที่เจ๋งมากๆของผมทั้งคู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือเล่มที่ 1 ระหว่างความตายและชีวิต ชื่อภาษาอังกฤษ Between Death and Life เขียนโดย Dolores Cannon ผู้เขียนเดียวกับในคลิปนี้ เนื้อหาในเล่มเล่าเรื่องการพูดคุยกับจิตวิญญาณก่อนการมาเกิดและหลังความตาย รวมทั้งได้พูดคุยกับจิตวิญญาณขั้นสูงเกี่ยวกับความลับของชีวิตอีกด้วย โดยผ่านการสะกดจิตย้อนอดีตชาตินั่นเอง และเล่มที่ 2 คุณคือพลาซิโบ ทำความคิดให้ออกฤทธิ์กับสุขภาพ ชื่อภาษาอังกฤษ You are Placebo Making Your Mind Matter เขียนโดยดร.โจ ดิสเพนซา ว่าด้วยพลังแห่งจิตที่ใช้ในการเยียวยาอาการป่วย และดึงดูดสิ่งที่ปรารถนา จนถึงเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566 ที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่ เล่มนี้ยังเป็นหนังสือเล่มเดียวของดร.โจที่ได้รับการแปลและวางขายในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ทั้งสองเล่มนี้เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณและการเยียวยาตัวเอง แต่หนังสือออกมาสักพักแล้ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยังพอหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ เอาล่ะครับ เรามาพูดคุยกันถึง Five Lives Remember หนังสือเล่มนี้กันครับ ว่าแต่โดโลเรส แคนนอนผู้เขียนคือใคร สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ไม่เคยอ่านหรือรู้จักคุณยายโดโลเรส แคนนอนผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ผมขอแนะนำเธอคร่าวๆว่า เธอเป็นนักสะกดจิตบำบัดชื่อดัง ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 40 ปี เคยสะกดจิตคนหลายพันคน เพื่อทำการบำบัดทั้งร่างกายและจิตใจ โดยนอกจากเรื่องจิตวิญญาณภพชาติแล้ว คุณยายยังขยายการศึกษาไปยังปรากฏการณ์ UFO และมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย เธอถ่ายทอดสิ่งที่พบมาเป็นหนังสือ 19 เล่ม ได้รับการแปลไปแล้ว 20 ภาษาทั่วโลก และมีคลิปที่แบ่งปันไว้มากมายใน YouTube นะครับ หนังสือ Five Lives เล่มนี้คือจุดเริ่มต้นการเดินทางของเธอ ทว่าถึงแม้คุณยายโดโลเลสจะเป็นผู้เขียน แต่ที่จริงในเล่มเป็นเนื้อหาเรื่องราวของจอห์นนี่แคนนอนผู้เป็นสามีของเธอ เนื่องจากในตอนนั้น คุณยายยังเป็นเพียงแม่บ้านที่เลี้ยงลูก4คน โดยยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องการสะกดจิตบำบัดแต่อย่างใด จอห์นนี่ได้รับการสอนและฝึกฝนเรื่องการสะกดจิตจากสถาบันการสะกดจิตนิวยอร์กระหว่างที่เขารับใช้ชาติเป็นทหาร จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบำบัด แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ได้พบกับอนิต้ามาตินซึ่งเป็นนามสมมุติ อนิต้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับโรคไต ความดันสูง และปัญหาการกินที่มากเกินไป จนส่งผลต่อน้ำหนักตัว ทุกคนได้ปรึกษากับแพทย์เจ้าของไข้ ซึ่งลงความเห็นว่าการสะกดจิตคงไม่น่าจะมีอันตรายอะไร จึงยินยอมให้เธอทดลองกับจอห์นนี่ โดยแพทย์จะติดตามผลลัพธ์อย่างใกล้ชิด จอห์นนี่จึงทำการสะกดจิตให้อนิต้าอยู่หลายอาทิตย์ และสุขภาพโดยรวมของเธอก็ดีขึ้นอย่างมาก เรียกว่ากลับเป็นปกติเลยก็ได้ ต่อมาอนิต้าได้ไปศึกษาเพิ่มเติม จนรู้ว่าการสะกดจิตสามารถพาย้อนไปอดีตชาติได้ ด้วยความสนใจใคร่รู้เรื่องที่เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ก็เลยขอให้จอห์นนี่ทดลองกับเธอ จอห์นนี่นั้นแม้จะมีประสบการณ์มาก แต่เขาก็ยังไม่เคยสะกดจิตย้อนอดีตชาติมาก่อน จึงสนใจที่จะทดลองทำเช่นกัน โดยที่ตัวเขาจะใช้การระแวดระวังเป็นที่สุด จะด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็ตาม อานิต้าเองก็เป็นบุคคลที่สามารถเข้าสู่ภวังค์ได้อย่างง่ายดาย และในระดับที่ลึกซึ้งมากกว่าใครๆ โดยที่แต่ละคนจะลงลึกได้ไม่เท่ากัน โดยใช้เวลาเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสะกดจิตย้อนอดีตชาติเป็นครั้งแรกของจอห์นนี่ จนต่อยอดไปเป็นการทำงานของโดโลเลสแคนนอนในเวลาต่อมา ระหว่างกระบวนการแต่ละครั้งจะมีการบันทึกเทปเพื่อมาศึกษาและหาหลักฐานว่าสิ่งที่อนิต้าพูดคุยระหว่างอยู่ในภวังค์มีความน่าเชื่อถือมากเพียงใด แต่ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะ เนื่องจากไม่แน่ใจเรื่องผลตอบรับที่อาจจะเป็นไปในแง่ลบซะมากกว่า ผ่านไปหลายปีจนเมื่อการสะกดจิตและเรื่องจิตวิญญาณได้แพร่หลายเบ่งบานในอเมริกา การบันทึกการพูดคุยในครั้งนั้นจึงได้ถูกนำมาถอดความและถ่ายทอดเป็นหนังสือเล่มนี้นั่นเองครับ สำหรับกระบวนการสะกดจิตก็เหมือนที่เราอาจจะเคยเห็นในหนัง นั่นก็คืออานิต้านอนหลับตาและฟังเสียงไกด์ของจอนนี่ จากชื่อหนังสือก็น่าจะคาดเดาได้ว่าอานิต้าได้ย้อนกลับไปทั้งหมด 5 อดีตชาติ หรือ 5 บุคลิกภาพ โดยทุกบุคลิกภาพจะเป็นผู้หญิง แต่มีความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทาง วิธีการพูด สำนวนและสำเนียงการพูด ที่สำคัญลายมือแต่ละคนก็ยังเขียนไม่เหมือนกันอีกด้วย แม้ว่าจอห์นนี่กับโดโลเลสจะทำงานตรงนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่ได้ยินแบบ 100% การสะกดจิตจึงมีการตรวจทานถามซ้ำวันหลัง และนำข้อมูลทั้งหมดที่แม้จะเก่ามาก ที่พอยังสืบหาหลักฐานมาอ้างอิง และไปตรวจเช็คเท่าที่พอจะทำได้ แต่สิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้ดีมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ ผู้เชี่ยวชาญลายนิ้วมือที่ไม่รู้ข้อมูลมาก่อน ได้ทำการวิเคราะห์และบอกว่าลายมือของอนิต้าแต่ละอันที่ถูกส่งมาให้วิเคราะห์นั้นมาจากคนละคน ทั้งข้อมูลเท่าที่พอสืบค้นได้ก็ตรงกัน และสอดคล้องกันอย่างน่าตื่นตะลึง ในการสะกดจิตของจอห์นนี่ในตอนแรกจะเป็นไปในรูปแบบเหมือนบุคคลที่หนึ่ง นั่นก็คือแอนิต้าผู้อยู่ในภวังค์จะมีประสบการณ์ว่า ตัวของเธอเป็นคนที่กำลังมีประสบการณ์นั้น อยู่ในเหตุการณ์นั้น และมีปฏิสัมพันธ์กับทุกๆอย่าง รวมทั้งพูดคุยตอบโต้ ราวกับมันกำลังเกิดขึ้นจริงๆในตอนนั้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ ถ้าเป็นหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวของเธอก็จะกลายเป็นตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ที่กำลังอยู่ในหนัง สามารถรับรู้รสชาติของกบช็อกโกแลต และพูดคุยกับเพื่อนซี้รอนและเฮอร์ไมโอนี่ได้ ประสบการณ์แบบบุคคลที่หนึ่งนี้ อาจส่งผลให้ร่างกายจิตใจเกิดความเครียดอย่างรุนแรงได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะช่วงที่กำลังจะตาย หรือช่วงที่กำลังมีประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เข้มข้น เพราะเหมือนกับว่าเรากำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ จึงมีอารมณ์ร่วมเกิดขึ้น และร่างกายก็จะมีอาการราวกับกำลังอยู่ในประสบการณ์นั้นจริงๆ ก่อนที่ต่อมาจะพัฒนาเป็นมุมมองแบบบุคคลที่สองที่เหมือนเข้าไปดูเหตุการณ์นั้นอย่างใกล้ชิด คราวนี้ก็เหมือนแอนิต้ากำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้น แต่จะไม่มีความรู้สึกร่วมด้วย เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของคนอื่น และต่อมาเป็นมุมมองที่ผมขอเรียกว่า มุมมองแบบพระเจ้า ที่สามารถย้อนเวลาไปอดีต ข้ามเวลาไปอนาคต หรือเห็นเหตุการณ์ในส่วนที่ต้องการดูได้ เช่น ไปดูเหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี โดยสามารถระบุบุคลิกท่าทางของคนร้ายได้ แต่มุมมองแบบนี้ก็จะไม่หยั่งรู้ไปซะทุกเรื่อง มีหลายคำถามที่ตอบไม่ได้ หรือแม้จะเห็นอนาคต แต่ไม่อาจอธิบายเป็นศัพท์เฉพาะได้ เช่น อาจจะเห็นรถยนต์ แต่ก็เรียกชื่อไม่ถูก มุมมองแบบพระเจ้านี้ยังสามารถไปดูอนาคตของคนอื่นได้ เช่น อนาคตของจอนนี่มีแนวโน้มที่จะเกิดอะไรขึ้น แต่อนาคตนั้นไม่แน่นอนตายตัว สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอด มีบางช่วงเช่นกันที่อนิต้ากลายเป็นวิญญาณเพื่อการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นระหว่างรอการมาเกิด หรือหลังจากที่ตายไปด้วยความเข้มข้นทางอารมณ์เชิงลบ ที่จำต้องพักผ่อนเพื่อปรับสมดุล รวมทั้งระหว่างที่เป็นวิญญาณ เธอจะได้รับมอบหมายให้ทำงานเป็นวิญญาณผู้ช่วยเหลือ โดยอาจมาทำการเยียวยารักษาอาการป่วยของมนุษย์บางคน หรือเป็นการให้แรงบันดาลใจเพื่อนำทาง เพื่อชี้แนะให้คนคนนั้นได้รอดพ้นต่อภยันตราย โดยคนที่เธอมาช่วยนั้นก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่พี่น้องหรือญาติมิตรแต่อย่างใด ส่วนเธอจะไปช่วยใครนั้นก็จะมีเสียงบอกมาเอง ในบางครั้งคนที่เธอต้องไปช่วยก็เป็นคนไม่ดี หรือถึงขนาดที่เป็นคนร้ายเลยก็มี ทว่าหลังจากการช่วยเหลือของเธอ เขาจะรู้สึกราวกับเกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิต จนทำให้กลับตัวกลับใจ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองและสังคมโดยรวมได้ มีอยู่ชีวิตหนึ่งในยุคเก่า ความโกรธแค้นอย่างรุนแรงได้แปลเปลี่ยนให้อนิต้ากลายเป็นผีที่สิงสู่อยู่ในปราสาท ปรากฏกายเพื่อหลอกหลอน และทำให้ศัตรูของอาณาจักรพินาศสิ้นไป แต่วิญญาณของเธอกลับยึดติดอยู่ในสถานที่แห่งนั้น กว่าจะหลุดจากบ่วงกรรมมาได้ก็ต้องใช้เวลาที่นานมากๆ แถมยังต้องมาพักผ่อนในมิติทางจิตวิญญาณอีกยาวนานเช่นกัน เพื่อให้ลืมความแค้นที่ฝังลึก เพื่อที่จะได้กลับมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ เพื่อเรียนรู้ในบทเรียนต่อๆไปเพิ่มเติม มีอยู่ครั้งหนึ่งที่การสะกดจิตย้อนอดีตของจอนนี่บังเอิญถอยไปจนกระทั่งถึงจุดที่วิญญาณเพิ่งแยกตัวจากพลังงานต้นกำเนิด โดยที่วิญญาณยังรอคอยยังไม่เคยผ่านการเกิดมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว จอนนี่และโดโลเลสตกลงจะเรียกจิตวิญญาณนี้ว่าจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ โดยภาษาอังกฤษใช้คำว่า perfect spirit โดยจิตวิญญาณนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากเป็นแค่เพียงความดีงาม เนื่องจากยังไม่เคยเกิดมาก่อน จิตวิญญาณนี้บอกว่าพระเจ้านั้นมีอยู่จริง และสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาทั้งจักรวาล แต่พระองค์ไม่ได้เป็นในแบบที่มนุษย์เข้าใจ แต่สามารถแบ่งภาคปรากฏโฉมเป็นมนุษย์ เพื่อให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นได้ และพระองค์ก็พูดคุยกับทุกคน ทว่าพระเจ้าก็ไม่ได้มีพระองค์เดียว แต่อาจมีได้หลายพระองค์ในหลากหลายจักรวาลที่แตกต่างกันไปในแต่ละมิติ เอาละครับ หนังสือเล่มนี้เปรียบเทียบแล้วความเข้มข้นเหมือนจะน้อยกว่าระหว่างความตายและชีวิต ซึ่งเป็นหนังสืออีกเล่มของคุณยาย ทว่าผมก็ขอย้ำว่าเล่มนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง โดยเฉพาะแค่เนื้อหาในเรื่องของจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แค่บทเดียว ก็คุ้มค่าและคู่ควรต่อหนังสือเล่มนี้มากๆแล้วล่ะครับ ผมอ่านบทนี้ไปก็ขนลุกไปเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้แม้จะมีข้อพิสูจน์ได้ยากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสือเป็นเรื่องที่จริงเท็จแค่ไหน แต่เมื่อลองเปิดใจอ่าน คุณจะพบสัจธรรมบางอย่างที่ปฏิเสธได้ยาก การอ่านจะก่อเกิดความรู้สึกอุ่นๆในหัวใจ และความเบาสบายจากความหวาดกลัว หรือความทุกข์ใดๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ แม้กระทั่งความตายก็อาจเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตเท่าเมื่อก่อนอีกต่อไป เนื่องจากเราไม่เคยอยู่คนเดียว มีพลังงานบางอย่างได้ส่งกระแสอันเป็นกำลังใจเพื่อช่วยให้ดำเนินชีวิต เพื่อก้าวข้ามความทุกข์กับบทบาทที่เราเลือกมาเล่นในรอบนี้ รวมทั้งก็ได้เห็นว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นเป็นอยู่และดำเนินไป ก็เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว จึงป่วยการที่จะไปยึดมั่นถือมั่นให้ลำบาก หรือใช้ชีวิตด้วยความยากจนเกินไป แน่นอนครับ เมื่ออ่านเล่มนี้จบ คุณจะตระหนักว่า เราทั้งผองนั้นเหมือนกัน และปลายทางที่จะไปต่อก็เป็นจุดหมายเดียวกัน คุณจะเมตตาต่อคนอื่นได้มากขึ้น และแน่นอน คุณจะรักชีวิตของตัวเองมากขึ้นอีกด้วย หนังสือดีอ่านสนุกลองดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้และติดตามคลิปอื่นๆด้วย ก็ฝากกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ที่ยังไม่กด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ